สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรถนะครับ ให้ลูกค้าดูว่าเป็นรถครอบเพลาลอยที่ผมจะรอปล่อยลูกค้านะครับ มารับรถนะครับ อีกสองวันนะครับนี่ตัวนี้นะ ลูกค้านะครับ จองรถนะไม่เคยเห็นรถเลย ดูรถผ่านออนไลน์อย่างเดียวนะครับ นี่ ไม่เคยเห็นรถเลยครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าดูเพจร้านดู YouTube นะครับของเรานะ เชื่อมั่นนะครับ มั่นใจว่ารถร้านเราคัดสภาพให้ดีอยู่แล้วนะ จองไฟแนนซ์นะครับ ต่างจังหวัด นะครับ ดูรอบๆคัน จองจองรถออนไลน์มานะครับ จัดไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดเลยมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะครับ จองเสร็จ อนุมัตินะ ลูกค้าพร้อมนะครับ มารับรถนี่ นะครับ เนี่ยเราก็มาเตรียมต่อจอเตรียมตัวจอดรอลูกค้ามารับรถกันนะครับ นะครับ ก็มาให้ลูกค้าดูนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบว่า จองจัดไฟแนนซ์ออนไลน์ต่างจังหวัดนะครับกลัวรถจะไม่ไม่สวยนะครับนี่เรามาให้ดูเลยนะอันนี้รอปล่อยนะสภาพกริบๆเลย นะครับ เป็นตัวเพลาลอยเลยนะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะครับ อยากจะออกรถนะโทรมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ หรือกดที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะ ผมลงไว้ให้แล้ว นะครับ ตัวนี้นะนี่กุญแจเนี่ยใหม่ๆเลยนะครับสองดอกเนี่ยนะครับ ดูลูกค้า ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์แปดหมื่น นะครับ นะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งาน อยากได้รถไว้วิ่งงานนะครับ มาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เนี่ยลูกค้าเขาทำอาชีพอ่ารู้สึกว่าที่บ้านจะทำ น้ำดื่มนะครับ ขายส่งน้ำดื่ม ลูกค้าจะเอาไป อ่าบรรทุกน้ำส่งนะครับ นี่ นะครับ ลูกค้าท่านใดที่หารถก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ หรือกดที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้ก็ทักมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ